เออมาเลย
กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
<laughs> เออ มาเร็วลูกมา
กลัวหรอก
<laughs>
เออ ไม่กลัวหรอก
เอ้ยวันหลังพาย่ามาด้วยถ้าจะดีเนาะ
นี่นี่ใช่ไหม
เออ
เออ
มา มาดู Ozone เล่นนี่
เออแล้ว นี่ Ozone เนี่ยดูพี่เขานี่
นี่น้องโซนมาแล้วมาดูพี่เขานี่เร็ว
ดูพี่เขานี่ เออเนี่ยตามตามเขานะ
<laughs> มาแล้วน้องเอ้ย <laughs>
เออ
เอาเล่นบอลเลยครับเล่นบอลเลยครับ
อื ม
มาเร็วมาเล่นด้วยกันครับบอกไง เออ
<laughs>
เออ เนี่ยโอ้โหน้องโซนดูพี่เขาเนี่ย <laughs> มีอารมณ์ร่วมมีอารมณ์ร่วมนิดนึงอ่าเออเอาขึ้นไปเลย
นี่ นี่นี่มาข้างนี้มาข้างนี้
อืมเอาปีนขึ้นไปแล้วลูกไป
เอาปีนขึ้นไปเลยเออก็ปีนขึ้นไปดิ
เอาอี <laughs>
น่าน่าดูพี่เขานะโอ้โหรถรถ ผาดโผนกับใครเพื่อน
เออเอามาเล่นตรงนี้น้องโซนโยนลงไปทำไม
ป้างกับผมลูกเออเล่นข้างในนี้ลูก
อืม มานี่เร็ว
นี่ดูพี่สาวนี่ดูพี่สาวนี่
ไหนดูพี่ เออ
เออไม่เห็นเขาไม่เห็นกลัว
แอบน้องโซน
เออ